สวัสดีครับ เอฟ ซี สกลนครพันปาล์มนะครับผม สกลนครพันปาล์มจำหน่ายซีหราดเอลิทนะฮะซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับวลีของบ่าวตาไทยอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ อย่าลืมนะครับปลูกปาล์มทั้งทีต้องได้พันธุ์แท้นะฮะ ถ้าได้พันธุ์ปลอมจะเสียใจไปตลอดชีวิตนะฮะหรือหลายสิบปีของสายพันธุ์นะครับ ท่านจะรักชอบพันธุ์ไหนก็ตามใจนะครับจะปลูกพันธุ์ทนแล้งหรือพันธุ์ลูกใหญ่พันธุ์ไม่ทนแล้งอันนั้นก็ขอให้ได้พันธุ์แท้ไปก่อนนะครับแต่สำหรับสกลนครพันธุ์ปาล์มก็คือ เน้นสายพันธุ์ทนแล้งนะครับสำหรับในการปลูกภาคอีสานของเรานะครับ วันนี้จะพูดมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีของสกลนครพันธุ์ปาล์มที่ใช้อยู่ ตอนนี้นะครับ มี อยู่ สองหลักๆสองหัวข้อนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับเพราะว่าบางท่าน ที่ไม่ปลูกปาล์มเพราะเข้าใจว่าการใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเกินไปกลัวไม่คุ้มทุนนะครับ การใช้ปุ๋ยเคมีของสกลนครพันธุ์ปาล์มก็คือเน้นสองเรื่องนะครับ นอกจากข้อแรกคือปุ๋ยคอกนะครับอันนี้วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยเคมีที่ใส่นะครับ ปุ๋ยเคมีจะแบ่งย่อยเป็นปุ๋ยธาตุหลักก็คือ เอ็น พี เค นะครับ ของผมจะเน้น ตัว N ไว้ก่อนก็คือไนโตรเจนไว้ก่อนนะครับ ตัว K กูโพแทสเซียมก็ก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เราใส่นะครับก็ใส่นะครับควรจะใส่นะครับ แล้วก็ตัวกลางฟอสฟอรัส ผมจะไม่ได้เน้นปุ๋ยเคมีนะครับฟอสฟอรัสผมเน้นมาจาก ซาก ปุ๋ยคอกทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่งโดยปกติเขาก็บางท่านก็ใช้ ศูนย์ สาม ศูนย์นะครับเป็นปูนนะฮะปูน เป็นปูนศูนย์ สาม ศูนย์นะฮะ หรือหินล็อกฟอสเฟตก็จะมีถ้าถ้ามีเป็นขีดศูนย์ขีดสามแล้วก็ขีดศูนย์ นั่นก็จะแพงกว่านะครับมันจะมีศูนย์ไม่มีขีด ศูนย์ สาม ศูนย์แบบไม่มีขีดกับศูนย์ขีดสามขีดศูนย์ก็คือหินล็อกฟอสเฟตสำหรับฟอสฟอรัสตัวกลางนะครับอันนั้นอันนั้นผมไม่ได้ใช้เลยนะครับผมจะใช้ฟอสฟอรัสที่เน้น เน้นเน้นฟอสฟอรัสจากซากพืชซากสัตว์ก็คือปุ๋ยคอกนั่นแหละครับ เนี่ยฮะสำหรับปาล์มอายุ3ปีสี่เดือนนะครับ วันนี้อากาศดีๆนะฮะ นี่ฮะ อากาศดีๆเลยนะครับดูสภาพเนี่ยฮะ เราตัดหญ้ามันก็เตรียนเลยนะฮะเป็นที่ต่ำนะครับ ที่ต่ำแล้วเขาชอบเลยนะครับสำหรับปาล์มทุกสายพันธุ์นั่นแหละครับถ้าที่ต่ำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะขาวๆนี่คือโบลอนนะฮะแล้วปุ๋ยเคมีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้นอกจาก เอ็น พี เค นะครับ โบลอนนะครับมันจะ กัดมือหน่อยนะครับโบลอนเป็นผงนี้ครับโบลอน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะครับลงมาเรือลำเดียวกันนะครับสำหรับโบลอน ก็ใส่เป็นกระจุกอย่างนี้หรือก็จะใส่โรยก็ได้นะครับอันนั้นพวกขี้ไก่นะครับ กองขี้ไก่นะครับใส่เป็นกระสอบหรือเทก็แล้วแต่ สุดแท้แล้วแต่ชอบนะครับปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้พูดถึงปุ๋ยเคมี มีนะฮะปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค แล้วก็โบรอนเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้ใส่แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียม สำหรับบางท่านก็ใส่อยู่นะครับแล้ว แล้วสำหรับบางท่านสุดโต่งมีคอมเมนต์มาบอกนะครับขอบคุณมากนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับสำหรับคลิปที่แล้วไปตามดูได้ได้เลยนะครับขอบพระคุณนะครับที่คอมเมนต์มา ท่านนั้นได้บอกว่า ท่านปลูกมาห้าปีแล้วนะห้าปีชัดเจนแล้วล่ะ ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลยใส่แต่ขี้ไก่ ขี้ไก่ไข่ขี้ไก่ไข่มันจะไม่มีแกลบอย่างนี้นะฮะอันนี้แกลบเห็นไหมก็เป็นกระสอบเป็นแกลบ ผมจะใส่ขี้ไก่ขี้ไก่เนื้อมันจะมีแกลบปนนะครึ่งต่อครึ่งแต่ถ้าให้ดีถ้าได้ขี้ไก่ไข่นะจะสุดยอดเลยนะครับ ท่านนั้น รู้สึกว่าจะใส่ทุก ทุกเดือนนะฮะเดือนละประมาณห้าถึงห้าหกกิโลก็โอเคนะฮะ แต่ถ้าไม่ใส่ทุกเดือนก็อาจจะ สามใส่ถ้ามีระบบน้ำก็ใส่ทุกเดือนก็ดีแต่ถ้าไม่มีระบบน้ำก็เน้นใส่หน้าฝนที่ปีละสองกระสอบก็คงประมาณเดือนละห้า ห้าหกกิโลนะ แล้วท่านก็ได้ผลผลิตดีด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนั้นนะครับก็เหมือนที่ผม แนะนำนะครับ การใส่ปุ๋ยเคมี คนละครึ่งทางกับปุ๋ยคอกมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่แต่ว่านะครับมันจะต้องมีน้ำหมักนะครับ หนึ่งการใส่ธาตุอาหารของผมหนึ่งปุ๋ยคอก สอง ปุ๋ยเคมี สามน้ำหมักชีวภาพสามข้อท่องจำไว้นะครับบางคนเข้าใจผิดบอกว่าผมใส่ผมไม่ใส่แมกนีเซียม มันมันไม่ใช่นะแมกนีเซียมเนี่ยมันมาจากธาตุรองที่ผมใส่เพียงพอครับ จริงๆเราไม่ได้ต้องการเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกครับธาตุรองเอาจริงๆครับเราได้จาก อ่า อ่าปุ๋ยคอก ก็เพียงพอเพียงพอไม่เพียงพอก็ดูฮะ ถ้ามันไม่เพียงพอนะ มันส่งผลแล้วครับใบอายุสามปีกว่าเนี่ยฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ มันส่งผลมันไม่ใช่ต้นอย่างนี้ถ้ามันไม่เพียงพอนะครับ นี่แหละครับแต่ว่าเราต้องเดินทางสายกลางปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมี แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะครับน้ำหมักชีวภาพก็จะไปกัดกินปุ๋ยคอกของเราถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยเคมีให้เราคือธาตุรองของเราหรือธาตุหลักของเราแต่ มันอาจจะไม่เยอะแต่มันเพียงพอนะครับมันมันหลายๆตัวเข้าไปนะครับ แต่สำคัญนะครับต้องมีน้ำหมักนะครับสามอย่างนี้ขาดไม่ได้นะครับผมรับประกันเลยครับถ้าท่านใช้น้ำหมักชีวภาพแล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีบ้างนะครับ ไม่เยอะครับบอกได้เลยผมเพิ่งมาเน้นใส่ปุ๋ยเคมีปีนี้เองนะครับ ต้นละประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับปีนี้ แล้วไอ้กิโลของผมคือปุ๋ยที่มันไม่ได้ราคาแพงอย่าง ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับแล้วก็ ก็ผมก็ ว่าง่ายผมใส่ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ปีนี้ประมาณห้ากิโลแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์กิโลหนึ่งต่อต้นนะครับสำหรับไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณ ห้าถึงหก กิโล แต่ไอ้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยมันปุ๋ยราคาถูกครับก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สองกิโลเท่ากับปุ๋ยสูตรกิโลนึงอะครับถ้าเทียบเป็นตัวเงินนะครับผม เนี่ยฮะ ดูสภาพเนี่ยครับ ชัดเจนนะครับ ไปดูหลายๆต้นนะครับ เดี๋ยวหาว่าให้ดูต้นเดียวนะฮะ กองขี้ไก่เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ นี่แหละครับ ผมตัดตั้งแต่ตุลาครับ ดูไทม์ไลน์ได้เลยนะครับ คือผมที่ที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมแน่นอนผมอยากขายของด้วยครับ ขายพันธุ์ซีหราดเอลิทนะฮะ ของสกลนครพันธุ์ปาล์มแล้วก็อยากให้ลูกค้าได้พันธุ์แท้ แล้วปลูกพันธุ์ที่เหมาะสมกับ พื้นที่ของเรานะครับ อีสานเนี่ยมันต้อง ตระกูลซีหราดเอลิทนี่เลยครับซีหราดอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบเอลิทมิเลเนียมก็แล้วแต่แต่เพียงเพียงแต่ผมชอบเอลิทเพราะว่ามันลูกมันดกฮะ แล้วก็โคนมันจะใหญ่มากนะครับ ดู ดูความอลังการของเขานะครับ กองขี้ไก่นะครับ ดูนะฮะ อินทรีย์วัตถุผมก็ใส่มาตั้งแต่ปีแรกมันจะสูงสูงอย่างนี้เลย ผมใส่ที่โคนเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ สามปีสี่เดือนนะครับ ย้อนดูไทม์ไลน์ได้เลยครับ ดู ร้อนฮะ สามปีสี่เดือนครับ ให้ เอฟ ซี ย้อนดูไทม์ไลน์ได้เลยนะครับ ปุ๋ยเคมีผมก็ใส่แค่ โบรอนแล้วก็ เอ็น พี เค แค่นั้นแหละครับ เนี่ยฮะ ต้นพืชมันตอบโจทย์ได้ครับ ดูใบ ดูฮะ ให้พืชมันตอบโจทย์ไปเลยนะครับ ใบมันนะฮะ ดู ก็คงตัดไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมเน้นไนโตรเจนเนี่ย ไนโตรเจนนะเป็นส่วนประกอบของยอดไอของของจุดสีเขียวนะครับ ทำไมผมไม่เน้นแมกนีเซียม เพราะว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราไปเน้นแมกนีเซียมแล้วไนโตรเจนนะ จริงๆมันก็คือคล้ายๆกันอ่ะ แมกนีเซียมไนโตรเจนอ่ะใบเขียวเหมือนกัน นี่ผมไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้แมกนีเซียมดูดิครับ แล้วมันเหลืองตรงไหน คนมัน บางคนเข้าใจผิดอะครับ หลายๆคนอะใบเหลืองไม่อยากให้ใบเหลืองเลย ใบเหลืองมันมี หลายสาเหตุนะครับ สาเหตุคือไม่บำรุงเลยตั้งแต่แรกกับเหลืองเพราะว่า อ่ามันเป็นก้านที่ ต้องเหลืองแล้วคือดึงพลังงานไปไปให้ลูกมันแล้ว อย่างเนี้ยเห็นไหมฮะ อย่างเงี้ย ก็ควรจะเหลืองบ้างแหละ เพราะว่าตอนแรกมันเขียวปีเลยนะครับ มันไม่ใช่เกิดมาแล้วมันเหลืองหรือส้มเลยนะครับ มันเขียวปีแล้วมันเป็นส้ม นั่นแสดงว่าจากเขียวแล้วเป็นส้มนะนั่นแสดงว่าเขาดึงไปให้ลูกเขาครับ เนี่ย ที่แรกก้านเนี้ยมันก็จะเขียวๆเลยนะครับ มันก็จะดึงไปให้ลูกเขา หรือจะไม่ให้มันส้มเลยหรือไม่ไม่เหลืองเลยประมาณนี้ครับ พอเข้าใจไหมครับ <laughs> ต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็จะพูดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเข้าใจนะครับ เนี่ยครับ ปลูกปาล์มต้องได้พันธุ์แท้แล้วก็การจัดการนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกคือได้พันธุ์แท้และพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังคือการจัดการ การให้ปุ๋ยให้น้ำการตัดหญ้านะครับ เราอย่าไปงกกับสายพันธุ์นะครับ ถ้าพันธุ์แท้พันธุ์อะไรชอบซื้อเลยครับ อย่าไปลดต้นทุนกับสายพันธุ์ ลดต้นทุนกับค่าจัดการเราทีหลังได้นะครับ ปลูกพันธุ์แท้คือคือกระดุมเม็ดแรกนะครับผม เนี่ยฮะ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ